เทคนิค เคล็ดลับขี้เกียจแล้วรวยนะคะ พี่กุลเชื่อว่าหลายคนอยากได้เทคนิค อยากได้เคล็ดลับนี้นะคะ พี่กุลอยากบอกว่ามันมีวิธีค่ะขี้เกียจแล้วรวย เราเอากฎ สิบเจ็ด วินาทีนะคะ ที่เราเคยได้ยินมา เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์อันสูงสุดกับชีวิตนะคะ พี่กุลยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ การขี้เกียจแล้วรวยของพี่กุลก็คือว่า ใช้กฎ สิบเจ็ด วินาทีนะคะ ในการที่จะนั่งคิด นอนคิด เดินคิด ตีลังกาคิด ทำอะไรอยู่ก็คิด คิดอะไรรู้ไหมคะ คิดสิ่งที่อยากได้ อยากมี อยากเป็นนะคะ ฟิน อิน มีอารมณ์ร่วม มีความรู้สึกร่วม กับสิ่งที่เราปรารถนา สิ่งที่เราต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงิน สังคม สิ่งแวดล้อม ความรัก ความสัมพันธ์ สุขภาพนะคะ มันใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ กฎ สิบเจ็ด วินาทีนะคะ ลองดูนะ อย่าเพิ่งเชื่อ ลองด้วยตัวเองก่อนนะคะ เกิดผลลัพธ์แล้ว เชื่อเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์อันสูงสุดกับชีวิตนะคะ คุณจะรู้ว่า